ทิว
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรกิน
ส้มตำ
ส้มตำ
น้องระวังเข้าตาเด้อ
หนูก็กลัวอยู่ น้ำปลาอยู่กับน้ำปลา
นี่ไงน้ำปลาอยู่นี่จ้า โอ้ย
อ๋ออ๋อเอาทั่ว
กูค่อยทั่ว
ตามไม่ทั่วเอา
โอ้ย
อือหือน่าอร่อยเว้ย สวัสดีครับน้องทิว
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรกิน
ส้มตำ
ส้มตำ อ้าวเอาเลยใส่เลย
ใส่หมดเลยเหรอ
อืม
ไม่ตำละเอียดเลย ดัง
เอาเลย เอานี่ลองเอานี่ลองก็ได้
อะไรอะ ใส่พริกเลย
นี่ลองอันนี้ลองยกขึ้นมาเออ
น้องระวังเข้าตาเด้อ
หนูก็กลัวอยู่
ใส่เม็ดเดียวเหรอ
2 เม็ด
เอาตำแรง
พริกโคตรแดงอะ
ๆอืม
พริกโคตรแดง ต่อไปใส่มะเขือเทศ
มีดเอามีดดิ
มะเขือจะเทศ
นะ
มะเขือจะเทศ
เอามีด
เฮ้ยมีนะมันไม่ค่อยคมอ่ะ
นี่ไงเฉือนนี่
โอ้ย มันมีมะนาวให้เห็นไหม
อืม เอาเออนั่นแหละเฉือนใช่ไหมก็ได้ นั่นแหละ
ไป
นั่นแหละ เอา ใส่อีกไหม นี่ไงมีมะนาว
ใช่ ตำ
ไม่ต้องตำแรงอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องตำนี่ ใช้มะนาว
บีบเลย
ไม่ได้
บีบเลยบีบหมดเลย
ถ้าบีบมันจะไม่อร่อย
บีบเลยบีบ บีบหมด ลงตำตำ เอาพออยู่อย่าตำเดี๋ยวมันกระเด็นเอา
ใส่อะไรดีอะ
ใส่นั่นแหละ
มีมะเขือเทศอีก
เอาใส่เข้าไป น้ำปลาอยู่ไหน
น้ำปลาอยู่กับน้ำปลา
นี่ไงน้ำปลาอยู่นี่จ้า
ชูรส เอา
จ้า
เอาผงชูรสเลยเหรอ ช่างเถอะ
อืม เอา
ใส่ไหม
ใส่
เอาเยอะไหม
ไม่
ค่อยๆทำเอามาใกล้ๆเดี๋ยวมันหก
พอแล้ว
อะไรยังไม่แทบไม่ได้ใส่เลย
นะพี่ทิวจะตักเยอะอะ
พอพอ ให้พี่ไปปิดให้ให้พี่ไปปิดให้
ปิด
ไปปิดให้ดีๆปรุงให้เรียบร้อยก่อนเอา
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ใส่ปลาร้ายัง
มะละกอใส่ ปลาร้านิดนึง
เอาไหนปลาร้า
ก็ใส่มาอันนั้นก่อนแล้วค่อยใส่ปลาร้าทีหลัง
น้ำปลายังไม่ได้ใส่เลย
ก็ใส่เส้นก่อน
ใส่หมดเลย
ว่ามันจะเยอะไป หกแล้วเอาพอแล้วเนี่ย
ทำไมเขาให้เยอะจัง
อืม
10 บาท
ใจดีไง
ถ้าให้น้อยมันจะไม่คุ้มไง
10 บาทเอง
อืม
ให้น้อยมันจะไม่คุ้ม
พอยัง
เอาอีกไหม โอเค แค่นี้พอ
เอาวางไว้ครับเดี๋ยวแม่ปลุกให้
พอแล้ว เอานี่น้ำปลา
น้ำปลาใส่เยอะไหม
ใส่พอประมาณอย่าเค็มมาก
พอพอ
เดี๋ยวค่อย
พอ
พอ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 
ชิมก่อนครับ พ่อตามให้น้องหน่อย
เอา
ปลาร้า
อืม
ปลาหลาตาแม่ครัว
เอ้ย
ระวังเด้อ
ย่อ
เท ดีๆ อย่าเทสูงอย่าเทสูงเท
ค่อยค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
เยอะนะเค็มนะ
ดีๆ อีกใส่อีก
โอ้ยพอ
พอ พอเอา ปิดเดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ เอาตามเอาช้อนเนี่ย
เอ้ยอย่าตาม
โอ้โห ให้ช้อยแค่นั้นเหรอ
ตำเลยตำแล้วก็คลุก นั่นแหละ
ไม่เห็นจะได้เลย
มันใส่เส้นไปแล้วนี่นะ
ก็ฝึก
มันต้องใส่ปลาร้าก่อนมาเถอะ
ใส่ได้เลยเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เอาคลุกเอาให้ทั่ว
คลุกให้ทั่ว
ตำให้ทั่วเอา
เฮ้ย
น่าอร่อยเว้ย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ที่ใส่พริกกี่
อุ้ย
เม็ด
สองเม็ดเลย
หอมอยู่เด้อว่าไป
เอา เอาคลุก
กล้องก็คือ
เออไม่ใช่กล้องสั่น
เฮ้ยตำเบาๆมันกระเด็น เอาชิมเลย เอาพี่ปายชิม
ยังไงใช่ไหมชิมไหม
เอา
ไม่กลัวใครจะกลัวส้มตำ
ไม่ได้บอกไม่กลัวส้มตำ เป็นไร
เอายัง
กินยังไงก็ยิ้ม
อืม เป็นไง
เปรี้ยวไหม
อืมเปรี้ยว
นี่ขนาดเปรี้ยวอะเนี่ย
โอเคยัง
เป็นยังไง
เราก็รอคำตอบลุ้นหรือว่าน้องทิวตามทีเดียวอร่อยเลยเปล่า
ได้แล้วใช่ไหม เอาเท เอา
พอแล้วครับพอแล้วครับลูก
พอแล้วมันเปรี้ยวแล้วเอา พอแล้วมันเปรี้ยวแล้ว
แม่ช่วยแม่ช่วย
เย้
เอาให้แม่ควัดให้
เดี๋ยวแม่ถือให้แล้วน้องทิวเอาออกโอเคไหม
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเอา
แม่ทำให้ครับ
ไม่โอเคเป็นยัง
พี่บายพี่ไป
ไม่
ไปอยู่ทางโน้นเดี๋ยว
เดี๋ยวส้มตำโอ้น่าอร่อยเอายกครกเลยเปิ้ลเอา สิไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปื้อนไอ้ระวังมันเปื้อนนะนั่น เอา
เดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วยเดี๋ยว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 
จานระวังเปื้อนจานอ่ะเพราะว่ามันอันนั้นพื้นมันอ่ะ
แม่ช่วยแม่ช่วย เอา
เอามาให้หมดให้หมด
เป็นไร คนอะไรเห็นส้มตำแล้วหิว
เอา พอเอายกทีนี้ ยก ถ่ายรูปหน่อยมายกมา
ดีจัง
ดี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  เอายกขึ้นสูงดิส้มตำอ่ะ บังหน้า หนึ่งสอง โอเคไป
เผ็ด
และพริกจินดาแห้งช่วยเพิ่มมูลค่าเพื่อให้ผลิตใช้แทนในสูตรกิมจิมาตรฐานได้
อร่อยไหมส้มตำ กินให้ดูหน่อย
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการศูนย์ผลิตและส่งเสริมพันธุ์สัตว์พระราชทานปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ฝีมือพี่ทิวเนี่ย
เป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งเสริมพันธุ์สัตว์พระราชทานในเขตพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนบนเพื่อให้นักเรียนมีแหล่งอาหารสำหรับบริโภคในโรงเรียน
พี่ทิวกินให้ดูหน่อย ฝีมือตัวเอง
และได้สายพันธุ์สัตว์ที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่
ปาโท
ในปี
รสชาติ
2566 ผลิตพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่พระราชทานได้ 220 ตัว ผลิตไก่ไข่อายุ 20 สัปดาห์ได้ 3,000 ตัว โดยมอบให้โรงเรียนในสังกัดโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร หรือกพด 9 แห่ง และขยายผลสู่ชุมชน พร้อมทั้งฝึกอบรมเกษตรกรโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่เพศผู้เพศเมีย
กินกับตับไก่
ในปีนี้มีแผนผลิตไก่ไข่พระราชทาน 4,000 ตัว สำหรับส่งเสริมไปสู่โรงเรียนกพด
ซื้อชุดส้มตำมา 10 บาท
17 แห่ง และส่งเสริมราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเก็บเกี่ยวข้าวพันธุ์พื้นเมือง
พี่ทิวเขาตำกินเอง
ซึ่งกรมการข้าวได้รวบรวมข้าวพันธุ์พื้นเมือง 44 พันธุ์สำหรับอนุรักษ์พันธุ์ด้วยวิธีปักดำตัดรวงต่อแถว
ตับไก่อร่อยเนาะ ฮะ
คาดว่าจะได้ผลผลิตสายพันธุ์ละ 3 กิโลกรัม เพื่อใช้เป็นฐานพันธุกรรม สำหรับแปลงสาธิตและอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมือง ซึ่งในปี 2566 ถึง 2567 ลุ่มน้ำปากพนังปลูกข้าวพื้นเมืองกว่า 9,700 ไร่ ในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นิยมปลูกมากที่สุดคือพันธุ์ลูกลาย โดยฤดูการทำนาปีจะขยายแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอีกสายพันธุ์ละ 2 ไร่ เพื่อสนับสนุนเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ครัวเรือนละกว่า 20,000 บาท ที่แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ พอเพียงนี้ก็พอ ทรงติดตามผลการดำเนินงานแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งใช้หลักการจัดการใช้ประโยชน์ที่ดินและน้ำพึ่งพาตนเอง
แม่ก็ชอบกินส้มตำลูกแล้ว
ในพื้นที่ 3ไร่ 2 งาน ประกอบด้วยสระเก็บน้ำปลูกพืชและเลี้ยงปลา
ตำอร่อยกว่าแม่เปิ้ลเยอะ
จัดการปลูกผักหมุนเวียนที่เหมาะสมกับสภาพ
เนาะเปิ้ล
รู้ได้ไง
พื้นที่หลายชนิด อาทิ ผักกาดขาว
เอาแย่งเหรอ
ผักกวางตุ้ง เป็ดไข่อารมณ์ดี ผลิตอาหารสัตว์สูตรต่างๆ จากวัตถุดิบในท้องถิ่น
น้องทิวตำอร่อยกว่าแม่เปิ้ลเยอะอะ
และผักผลิตจากแปลงสาธิตสำหรับเลี้ยงเป็ดไก่ขัน
ใส่ชูรสไปเยอะไหม
ที่ผ่านมามีผู้สนใจมาศึกษาดูงานกว่า 22,000 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะทำงานข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของศูนย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เดี๋ยวต่อไปต้องทำกับข้าวพี่ปายกินแล้วเนี่ย
ทำเองนะ
แล้วปลาตำเป็นไหม ลองดูครั้งหน้า ครั้งหน้าเราตำแข่งกันไหมล่ะ ให้แม่เป็นผู้ตัดสิน
โอ้ได้
ให้พี่ปายกับ พี่ทิวแข่งกันให้ย่ามผู้ตัดสินดีไหม เอาไปแล้วครับทุกคน วันนี้ก็พี่ทิวโชว์ฝีมือตำส้มตำ ใครอยากกินก็ต้องให้พี่ทิวตำให้กิน ไปแล้ว ใครชอบ รุ่งวรา family ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย